สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Explainer นะครับ เคยคิดไหมครับว่า เอ๊ะ มันมีสวัสดิการอย่างหนึ่งนะที่บริษัทส่วนใหญ่เขามีให้ แต่เราเรากลับมองข้ามไปซะงั้น วันนี้แหละครับ เราจะมาปลดล็อกมันกัน นั่นก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือ PVD ซึ่งผมขอเรียกมันว่า เงินเดือนขึ้นอัตโนมัติ ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้รับมันอยู่ครับ
เอาละครับ ผมถามกันตรงๆเลย มีใครบ้างครับที่ไม่อยากได้เงินเดือนขึ้นแบบอัตโนมัติ ไม่มีหรอกใช่ไหมครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องในฝันเลยเนอะ แต่มันเป็นไปได้จริง ๆ นะครับ และใน Explainer นี้แหละ ผมจะมาโชว์ให้ดูเลยว่าไอ้เจ้าเงินเดือนขึ้นอัตโนมัติที่ว่าเนี่ย มันทำงานยังไง แล้วเราจะคว้ามันมาเป็นของเราได้ยังไงบ้าง
โอเค งั้นมาดูกันเลยดีกว่าครับว่า PVD เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดกันแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือกองทุนเพื่อการเกษียณครับ ที่เรากับบริษัทเนี่ยมาช่วยกันออมเงิน มันจะมาจากสองส่วนหลักๆครับ ส่วนแรกคือเงินสะสม อันนี้หักจากเงินเดือนเราทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ส่วนที่สองนี่แหละครับ เด็ดสุด มันคือเงินสมทบที่นายจ้างเติมให้เราฟรีๆ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดเลย มันคือเงินฟรีๆเลยครับ แล้วไอ้เจ้าเงินสมทบฟรีๆที่ว่าเนี่ยแหละครับ คือพระเอกของเรื่องนี้เลย คือหัวใจสำคัญของทั้งหมด มันคือเหตุผลตัวเป้งๆเลยว่าทำไมถ้าบริษัทของคุณมี PVD คุณต้องรีบไปสมัคร เดี๋ยวนี้ทันทีอ้าวยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกัน แล้วคุณจะเห็นภาพเลยว่าพลังของมันเนี่ย โห มันมหาศาลขนาดไหน อ่ะ ลองนึกภาพตามผมนะ สมมุติว่าเงินเดือนคุณ สี่หมื่น บาท คุณตัดสินใจออมเข้า PVD สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเดือนละ สองพัน บาท แล้วบริษัทคุณใจดีมาก ให้สมทบมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันเป๊ะ นั่นคืออีก สองพัน บาท คุณเห็นอะไรไหมครับ เท่ากับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมีเงินวิ่งเข้าไปลงทุนเพื่ออนาคตของคุณถึง สี่พัน บาทเลยนะ ทั้งๆที่เงินออกจากกระเป๋าเราจริงๆอ่ะแค่ สองพัน บาทเอง
และพลังของการทบเงินเป็น สอง เท่าแบบนี้ในระยะยาวมันจะต่างกันแค่ไหน มาดูที่กราฟนี้กันครับ โห คือมันน่าทึ่งมากจริง ๆ นะ ถ้าคุณออมคนเดียว เดือนละ สองพัน ผ่านไป ยี่สิบ ปี ที่ผลตอบแทนเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ คุณจะมีเงินเก็บประมาณล้านนิดๆครับ แต่พอมีนายจ้างมาช่วยออมด้วย เงินลงทุนของคุณกลายไปเดือนละ สี่พัน ทันที แล้วเงินปลายทางมันพุ่งไปถึง สอง ล้านกว่าบาทเลยครับ คือมันต่างกันเท่าตัว นี่แหละครับ พลังของเงินฟรีที่ว่า
หรือถ้าจะให้พูดอีกแบบนะครับ ไอ้เงินสมทบจากนายจ้างก้อนเนี้ย มันก็เหมือนกับว่าคุณได้ผลตอบแทน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทันทีที่คุณเริ่มลงทุนเลยนะ คิดดูสิครับ แค่เราใส่เงินเข้าไป สองพัน ปุ๊บ ก็มีเงินโผล่มาอีก สองพัน ทันที คุณลองบอกผมหน่อยสิครับ ว่ามันมีการลงทุนอะไรบนโลกใบนี้ ที่การันตีผลตอบแทน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณใส่เงินเข้าไป ไม่มีหรอกครับ ไม่มีแน่นอน
เอาละครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่าทำไม PVD ถึงเป็นของดี เป็นสิ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาด แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะหลังจากที่เราสมัครไปแล้วเนี่ย มันจะมีอีก step หนึ่งที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการเลือกแผนการลงทุนครับ ต้องเลือกให้มันเหมาะกับเรา ให้มันเป็นของเราจริง ๆ
โดยทั่วไปนะครับแผนหลักๆ ที่เราจะเจอเนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ แบบอ่ะมาดูกันทีละแบบนะ หนึ่ง. แผนเชิงรุกหรือ aggressive อันนี้จะลุยหุ้นหนักๆเลย เหมาะกับใคร เหมาะกับน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงานครับ เวลายังเหลืออีกยาว ลุยได้เต็มที่ สอง. แผนสมดุลหรือ balance อันนี้จะผสมผสมกันระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้ เหมาะกับวัยกลางคนที่ต้องการสร้างสมดุล สาม. แผนอนุรักษ์หรือ conservative อันนี้จะเน้นรักษาเงินต้นเป็นหลัก เหมาะกับพี่ๆที่ใกล้จะเกษียณแล้ว และสุดท้าย แผนตามอายุหรือ Target Date อันนี้เจ๋งมากครับ คือมันสะดวกสุดๆ เพราะมันจะปรับความเสี่ยงให้เราอัตโนมัติตามอายุเราเลย
แล้วทีนี้จะเลือกแผนไหนดีล่ะ ไม่ต้องคิดให้ปวดหัวเลยครับ ลองถามตัวเองด้วย สองคำถามง่ายๆ แค่นี้พอคำถามแรก เราเหลือเวลาอีกกี่ปีถึงจะเกษียณ ถ้ายังเหลืออีกนาน เราก็รับความเสี่ยงได้เยอะหน่อยคำถามที่ สอง ถามใจตัวเองดูว่า เราเนี่ยใจนิ่งแค่ไหน เวลาเห็นพอร์ตมันเขียวๆ แดงๆ สวิงไปมา เรารับได้ไหม แค่คำตอบของสองคำถามนี้แหละครับ มันจะบอกได้เลยว่าแผนไหนที่ใช่สำหรับคุณ แต่ก็นั่นแหละครับ ชีวิตการทำงานของคนเรา มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างใช่ไหมครับคำถามยอดฮิตที่ทุกคนต้องเจอเลยก็คือ แล้วถ้าย้ายงานล่ะ ไอ้เงิน PVD ที่อุตสาห์เก็บมาตั้งนานเนี่ย จะทำยังไงกับมันดี ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องกังวล แล้วก็อย่าเพิ่งคิดถึงการถอนเงินออกมาเด็ดขาดเลยนะ เรามาดูทางเลือกที่มันฉลาดกว่านั้นกันดีกว่าครับ
คุณจะมีทางเลือกหลักๆ อยู่ สี่ ทางครับ หนึ่ง. ทางเลือกที่ดีที่สุดเลยนะ คือโอนเงินทั้งหมดไปที่ PVD ของบริษัทใหม่ เพื่อให้เงินของเรามันโตต่อไปได้แบบไม่มีสะดุด สอง. คือโอนไปที่กองทุนที่เรียกว่า RMF for PVD อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับทำให้เราบริหารจัดการเองได้เต็มที่เลย สาม. คือคงเงินก้อนนี้ไว้ที่บริษัทเดิม อันนี้จะช่วยชะลอเรื่องภาษีได้ แต่เงินมันก็จะไม่โตเพิ่มแล้วนะครับ และทางเลือกสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ อย่าทำนั่นก็คือการถอนออกมาเป็นเงินสดครับ เพราะนอกจากจะโดนภาษีอ่วมแล้วเนี่ย มันยังเหมือนเราไปกดปุ่ม stop หยุดการเติบโตของเงินเกษียณของเราไปเลยดื้อๆครับ
แต่เดี๋ยวก่อน มันมีข้อควรระวังสำคัญมาก ๆ อย่างหนึ่งที่ต้องรู้ไว้นะครับ เขาเรียกว่าเงื่อนไขการคงสิทธิ์ หรือภาษาอังกฤษคือ vesting condition พูดง่ายๆก็คือ บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะกำหนดไว้เลยว่าเราต้องทำงานกี่ปี ถึงจะได้เงินสมทบในส่วนของนายจ้างไปเต็มๆร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเช่น อาจจะกำหนดไว้ที่ ห้า ปี เพราะฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจย้ายงาน เช็คเรื่องนี้กับ HR ให้ชัวร์ก่อนนะครับสำคัญมากๆเลย
โอ้โห ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเริ่มมีไฟ อยากจะลุกไปทำอะไรสักอย่างแล้วใช่ไหมครับ ดีเลยครับ งั้นเรามาเปลี่ยนความตั้งใจให้กลายเป็นการลงมือทำกันดีกว่า ด้วยแผนปฏิบัติการง่าย ๆ ที่คุณใช้เวลาแค่ สิบห้า นาที ก็เริ่มต้นได้เลยทันทีครับ
นี่คือ checklist ห้าคำถามสำคัญที่คุณควรจะเดินไปคุยกับพี่ๆฝ่ายบุคคลหรือ เอช อาร์ ของคุณเลยครับ หนึ่ง. บริษัทสมทบให้สูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ และเราต้องออมเท่าไหร่ถึงจะได้เต็ม max สอง. เงื่อนไข เวสติ้ง ที่ว่าเมื่อกี้เป็นยังไง สาม. มีแผนลงทุนอะไรให้เลือกบ้าง สี่. เราจะปรับเปอร์เซ็นต์สะสม หรือเปลี่ยนแผนได้เมื่อไหร่ และ ห้า. ขั้นตอนการสมัครต้องทำยังไงบ้าง ถามให้เคลียร์ ถามให้ชัด เพื่อให้เราเข้าใจสิทธิ์ของตัวเองแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคครับ งั้นเรามาสรุปกันเป็น สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณควรทำเลยนะ หนึ่ง. ไปสมัครทันทีครับ แล้วตั้งค่าการออมให้ได้เงินสมทบเต็มจำนวนจากนายจ้าง อย่าให้เสียสิทธิ์ สอง. เลือกแผนการลงทุนให้มันเหมาะกับอายุและความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ และ สาม. อย่างน้อยปีละครั้ง กลับมาทบทวนแผนของเราครับ เพราะชีวิตเรามันเปลี่ยนไปได้ตลอด แผนการเงินก็ต้องปรับตามไปด้วย
และแน่นอนครับ ก่อนจะจบกันไป ผมขอย้ำตรงนี้อีกครั้งนะครับ ว่าเนื้อหาทั้งหมดใน Explainer นี้ เราทำขึ้นมาเพื่อให้ข้อมูลและความรู้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาเป็นคำแนะนำด้านการลงทุนโดยตรงแต่อย่างใด การตัดสินใจลงทุนเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะครับ ที่ติดตาม The Explainer กันในวันนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าข้อมูลนี้จะช่วยเปิดมุมมอง ให้คุณได้เห็นถึงพลังของ PVD ที่มันซ่อนอยู่ และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เริ่มลงมือสร้างความมั่นคงให้กับอนาคตของตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยครับ
ถ้าหากว่ามีหัวข้อไหนที่คุณอยากรู้ อยากให้เราเอามาเจาะลึก เอามาอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกเราไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ เพราะการสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคงเนี่ย มันเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ในวันนี้เสมอครับ คำถามคือ แล้วก้าวต่อไปของคุณคืออะไรครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ